สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับMacBook Pro นะครับ อันนี้จะเป็น MacBook Pro Model 2338 นะครับ ลูกค้ามาในการตัวขอบยางนะครับ เสื่อมสภาพนะครับทำให้ตัวขอบยางมันลุ่ยนะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนนะครับ เส้นใหม่ อันนี้จะเป็นหน้าตาหลังจากที่ว่าช่างเอทำการเปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับจะเป็นขอบยางตัวนี้เลยนะครับที่ว่าช่างเอิร์ธเปลี่ยนไปให้ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวขอบยางถ้าเกิดว่ามันเสื่อมสภาพแล้วก็ ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนทางร้านสามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับ นี่ขอบยาง สำหรับวิธีในการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นการแกะตัว จอออกจากขอบเคสก่อนนะครับ จากนั้นแกะตัวขอบยางเก่าเลาะออกให้หมดนะครับกาวเดิมเก็บให้หมดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จากนั้นน่ะค่อยๆยัดตัวขอบยางเนี่ยเข้าไปอาจจะใช้เป็นกาว T7000 นะครับค่อยๆหยอดตรงบริเวณที่ว่าเราเลาะกาวออกมานะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ จะเป็น หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆด้านในนะครับ ที่ว่ามี macbook นะครับ ขอบยางมีปัญหาสามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ